ถึงคิวธุรกิจรายใหญ่บ้างแล้วครับผม งั้นถ้าผมจะสั่งเป็นเมนูพิเศษทุกเมนูเลยได้ไหมครับ
ได้ติดรูปหน้าร้านแน่นอนนะห้ามเข้าอ่ะ
โอ้ โหอร่อยมากหอมตัวซอสทรัฟเฟิลมากครับผม ดีมากเขาให้ชีสมาอันใหญ่มากนะคุณผู้ชมหนาเลยนะชีสอ่ะ หวานหอมอร่อยมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับผม แล้ววันนี้ครับผมกลับมาอีกครั้งกับในช่วง แนทสอนธุรกิจครับ <laughs> คือต้องบอกเลยครับว่าหลังจากที่ผมได้ทำคอนเทนต์สอนธุรกิจร้านบุฟเฟ่มา คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยชอบมากครับและเรียกร้องอยากให้ผมทำอีก และที่ผ่านมาครับธุรกิจรายเล็กๆ รายย่อยๆรายอื่นๆเราก็พอได้ทำมาบ้างแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้ครับถึงคิวธุรกิจรายใหญ่บ้างแล้วครับผม <laughs> แล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับผมที่ร้านชาบูชิสาขาเซ็นทรัลบางนาครับ เทปนี้นะครับผมถ้าทางชาบูชิดูอยู่นะครับ <laughs> ถึงคิวคุณแล้วนะครับผม กระปี้กระเป๋ารู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้นะครับถึงแม้ว่าผมจะมาสอนธุรกิจ แต่ว่าผมก็มีความปาณีอยู่บ้างนะครับ เพราะว่ารอบนี้ครับผมจะมาจัดเป็นคอร์สแพลตินัมซึ่งเป็นคอร์สใหม่ล่าสุดของทางชาบูชิเขาครับผม คอร์สนี้นะครับราคาอยู่ที่ 599 บาท รวมทุกอย่างแล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำ refill หรือของหวานต่างๆ ก็รวมอยู่ในราคานี้แล้วครับผม แล้ววันนี้ผมจะกินได้คุ้มขนาดไหน หน้าตาเมนูอาหารจะเป็นยังไง ไม่เป็นการรอช้าไปลุยนะครับคุณผู้ชม let's go โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเรียกพนักงานมาสั่งอาหารกันดีกว่าครับผม น้องครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ารับเป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่าตัว
สวัสดีครับ
à la carte คะลูกค้า
เอาเป็นบุฟเฟ่ครับผม
บุฟเฟ่ต์จะเป็นตัวนี้ค่ะลูกค้า
เอาเป็นมันมี399กับ599ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมจะมากินเป็น599ครับผมตัวคอร์สแพลตินัมนี่มันพิเศษยังไงเหรอครับผม
ตัวคอร์สแพลตินัมมีเมนูพิเศษเพิ่มขึ้นมากกว่า
ครับ
20 เมนูค่ะ เป็นชาบูพิเศษพรีเมียม ซูชิหน้าพิเศษ ข้าวดงบุริหน้าพิเศษ ที่มีในคอร์ส 399 แต่มีแค่ 26 สาขาเท่านั้นค่ะ
อ๋อ งั้นถ้าผมจะสั่งเป็นเมนูพิเศษทุกเมนูเลยได้ไหมครับ
ได้ติดรูปหน้าร้านแน่นอนนะห้ามเข้าอ่ะ
<laughs> เฮ้ยใช่เหรออย่าเพิ่งติดยังไม่ติดยังไม่ได้สอนเลยยังไม่ได้สั่งเลยเดี๋ยวต้องลองสั่งก่อน
เออ ขอกินก่อน ครับผม
เอาเนื้อกาตาบาระครับผมพื้นท้องอันนี้เอา20ครับแล้วก็พรีเมียมเบคอนคุโรบุตะเอา20ที่ครับ หุยนี้น่ากินมากกาตะบาระซูชิอันนี้เอา10คำแล้วก็กาตะบาระซูชิซอสทัฟเฟิลอันนี้ต้องหอมแน่ๆ เอา20คำเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับผมยังไงพี่รบกวนด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาสอนธุรกิจชาบูชิทั้งทีนะต้องเอาให้ยับกันหน่อยครับผมงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็รออาหารมาสักครู่เดียวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอเมนูอาหารมาเต็มโต๊ะแน่นอนวันนี้จัดไป มาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้อาหารมาเกือบครบแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้โหเต็มโต๊ะเลยนะครับคือน่ากินมากๆครับผมนี่ซูชิผมสั่งไปประมาณเกือบ100คำนะครับแล้วก็เป็นเมนูพวกหมูพวกเนื้อนะอื่นๆแล้วก็ซูชิด้านนี้นะครับ <laughs> คือโต๊ะวางไม่พอเลยนะคุณผู้ชมก็อันนี้หิวหิวมากแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่าครับผมมาครับเนื้อกาตะโรสึครับผมใส่ไปเลยครับผม โอ้โหมาครับแล้วนี้เป็นเนื้อกาตะบาระนะครับผมนี่พื้นท้อง ใส่ลงไปครับ ซ้อนไปซ้อนไปนี่ สั่งไป20ครับผมกาตะบาระครับแล้วก็อันนี้ครับผมพรีเมียมเบคอนคุโรบุตะครับใส่ลงไป ใส่ไปในน้ำต้มยำนี่แหละ ใส่ลงไป อันนี้หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับผมใส่ลงไปอันนี้ต้องใส่กับน้ำต้มยำนะผมว่า และนี่ครับผมมอสซาเรลล่าชีสครับใส่ลงไปน้ำต้มยำนี่แหละ โอ้โห มาครับอันนี้เป็นกาตะบาระนะครับซอสทัฟเฟิลนะโอ้ โอ้ยอร่อยมากหอมตัวซอสทัฟเฟิลมากครับผมรสชาติแบบหวานหอมอร่อยมากคุณผู้ชมนี่ครับผม อันนี้ดีมากอันนี้สั่งไปกี่คำเมื่อกี้20มาแล้ว2เดี๋ยวรอก่อน มาคุณผู้ชมอันนี้เป็นข้าวปั้นหน้าแซลมอนย่างชีสนะครับระหว่างรอหมูสุกนะ2คำเลยไหม
ทำเลยครับผม
มาครับ ดีมากเขาให้ชีสมาอันใหญ่มากนะคุณผู้ชมเห็นไหม หนาเลยนะชีสอ่ะ ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยแล้ว ดี ผมชอบความหนาของชีสเขานี่แหละโคตรดี3คำครับมา อร่อยเต็มปากเต็มคำ ต่อไปครับอันนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคุณผู้ชม ไปครับ ขนาดจำนวนปริมาณที่เสิร์ฟนะครับเขาไม่ได้ให้เยอะมากอาจจะเอาไว้ให้แบบกินหลากหลายเนอะใช่ป่ะเพราะถ้าให้เยอะมาเนี่ยบางทีชามเดียวอิ่มนะ ปลาไหลเขาดีเลยอะ ดีจริงอันนี้เป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างนะครับคุณผู้ชม วาซาบิด้วย โอ้ย <coughs> โอ้ยวาซาบิเป็นก้อนมองไม่เห็นนะเมื่อกี้เกือบตุยเกือบตุย หมดแล้วครับผมมายากินิกุจัมโบ้กุนกันครับผมอันนี้เป็นเนื้อนะมีเนื้อกับหมูนะครับอันนี้เป็นหมู อร่อยมาก คือซูชิเขาดูดีแล้วคำใหญ่อยู่นะ อันนี้นายสวนนะ ชาบูของเรา ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับผม
ถ้วยเล็กไปเลย
ถ้วยเล็กไปเลยจริงอันนี้จริงโอ้ยวางก่อนแป๊บนึง มาครับอันนี้เป็นข้าวปั้นปลาไหลนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้กินข้าวปลาไหลเขาดีมาก ปลาไหลโคตรนุ่ม
ปลาไหลนี่คือไหลลงท้องอย่างไวหรือเปล่า
ชื่อว่าปลาไหลอ่ะคือไหลลงไปเลยอ่ะคุณผู้ชม กินได้ทีละ2 คำนะครับอันนี้คือความสามารถพิเศษปะ
ห้ามลอกเลียนแบบ
<laughs> ติดคอได้นะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
<laughs> นี่ของเก่าไม่หมดของใหม่ก็มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆครับจัดไปครับ ต่อไปครับผมอันนี้เป็นข้าวปั้นหน้าแซลมอนย่างเกลือนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีเกลือโรยๆมานะครับเรามีมะนาวอยู่ข้างบนนะ เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มนิดๆหอม ตัวแซลมอนเบิร์นนะครับผม มาครับน้ำจิ้มซุกี้ครับซุกี้ยากิซอสนะครับผม จุ่มลงไปครับกับเนื้อ หวานหอมอร่อยมากครับผม ส่วนตัวเวลามากินชาบูชินะครับผมจะชอบน้ำจิ้มซุกี้เขามากนะเติมพริกเติมกระเทียมซะหน่อยนะครับ สุดๆไปเลย อันนี้อร่อยมาก599นะคุณผู้ชมมีนะแบบนี้นะ คือแบบ ไม่ต้องจิ้มซอสอะไรเลยจริงนะเพราะเขาใส่ซอสอะไรมาให้หมดแล้วนะคุณผู้ชม ดี แต่ถ้าเทียบกันกับตัวนี้นะคุณผู้ชม ซอสเห็ดทัฟเฟิลอ่ะผมจะชอบซอสเห็ดทัฟเฟิลมากกว่าอันนี้ผมให้โนหนึ่งเลยผมว่าดีสุดเลยดีแบบดีจัด ละมุนจัดจัด ผมกินชาบูชิมา ผมเพิ่งรู้ว่าชาบูชิมีน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติเคยกินแต่งากับพอนสึ
อ่า
แล้วก็ซุกี้ลองดูว่าเขาทำดีไหม เปรี้ยวเค็มไม่ได้เผ็ดมากหอมความเปรี้ยวอ่ะอร่อยมากครับผมคุณผู้ชมกินกับเนื้อเขาโคตรดีอ่ะ ต่อไปครับอันนี้เป็นพอนสึซอสนะครับผมจิ้มลงไป เพื่อนๆที่แบบว่าเคยมากินชาบูชิปกติชอบน้ำจิ้มอะไรกันที่สุดครับผมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมจะชอบซุกี้กับพอนสึนะครับ มาครับโกมาดาเระซอสครับผมอันนี้เป็นน้ำจิ้มงานั่นแหละ รสชาติจะหวานหวานแล้วก็หอมงาชัดเจนนะครับคุณผู้ชมมันจะออกแบบครีมๆหน่อยนะ อร่อย จิ้มงาดี ชอบก็ซัดครับผม อร่อยมาก อร่อยมาก
นี่ก็เสิร์ฟไม่หยุดเลยนะครับผมตอนนี้
มีข้าวต้มเหรอใครสั่งใครสั่ง
นี่แหละคนนี้เลยฮะ
<laughs> เฮ้ยมันหมดอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชมผมรู้กระเพาะตัวผมเองนะครับผม ถ้าไม่หมด ไม่สั่งครับ เฮียมันไหวว่ะ เฮียวันนี้กูโดนปรับแน่เลยว่ะน็อต อร่อยมากนะเฮ้ยวันนี้น้ำจิ้มงา MVP ว่ะ เฮ้ยปกติชอบซุกี้วันนี้ชอบงาวันนี้ไม่รู้ลิ้นเป็นอะไร เดี๋ยวซุกี้จะน้อยใจกลับมาซุกี้ อร่อยเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม โอ้ยชาบูเราจะหมดแล้วว่ะแต่ว่า
เหมือนยัง
เพียบ
ไม่ครบนะความรู้สึกผมอะ
ยังไม่ครบเหรอ
ที่นัดสั่งไปเหมือนจะเยอะกว่านี้ใช่ครับ
จริงเหรอ ยังมีอีกเหรอ
ใช่ครับผม
เฮ้ยไอ้น็อตวันนี้มึงกินข้าวไหมยังอ่ะ
โอ้เริ่มถามหาคำนี้มาอีกแล้ว
<laughs> ต่อไปเอาอันนี้ให้หมดกัน ชอบในความยาวของเนื้อเขามากเลย ยาว 8 เมตร งั้นของผมใช่ไหม เอามาเอามาโอ้โห ทัฟเฟิลมาเต็มมากทัฟเฟิลโนหนึ่งโนหนึ่งใช่ครับผม ต่อไปครับคุณผู้ชมอันนี้เป็น crunchy roll ปลาไหลนะครับผม นุ่มนอกกรอบในหวานอร่อยอันนี้มึงกินไม่ได้กูจะไม่เหลือให้มึงกูจำมึงไว้ไม่กินกุ้ง <laughs> ตัวข้าวเทียบกับตัวปลาไหลถือว่าข้าวคำไม่ใหญ่นะใช่ไหม balance ใช่ ปึ๊บเอาของเข้ามาโชว์คุณผู้ชมก่อน ของเหลือเยอะเลยครับผม เนื้อส่วนท้องอะ นุ่มดีผมโคตรชอบสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะมาลองเมนูพิเศษแบบผมก็สามารถตามมากินกันได้เลยนะครับตามมาเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมตัวเมนูพิเศษนะครับของชาบูชินะเขามีมากถึง 26 สาขาเลยนะครับสามารถเช็คสาขาที่มีเมนูพิเศษได้ที่เว็บไซต์ร้านอาหารในเครือโออิชิกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์ช่องทางติดต่อไว้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมกับแปะไว้ให้ที่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับมาครับกินต่อใกล้จะหมดแล้วนี่โนหนึ่งโนหนึ่ง อร่อยมาก ดูนี่สิโอ้คำใหญ่มาก เฮ้ยอันนี้ไม่มีกุ้งนะน็อตเป็นไข่หวานแล้วแตงกวาแซลมอน
หมายความว่า
<laughs> ไงกูกิน โอ้โหโคตรหนักนี่น็อต เราต้องงัดหลักฐานเรามาไว้นะครับผม เป็นหลักฐานที่ผมกินนะครับนี่ไม่ได้สอนธุรกิจแค่แบบร้านชาบูชิอย่างเดียวนะอะไรรู้ไหมพนักงานล้างจาน <laughs> ถ้าเขาดูคลิปนี้ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจคือผมแค่อยากจะสอน ธุรกิจชาบูชินะครับแต่เขากระทบ <laughs> นิดนึงไม่ได้หรอก นี่ตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้จะโดนวาซาบิขอออกก่อนเลยโคตรรุนแรงคุณผู้ชมบอกเลยผมรู้สึกว่าข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างของเขานะครับคุณผู้ชมมันจะมี2แบบนะคือถ้าใส่เป็นซอสทัฟเฟิลด้วยก็ได้นะครับผมก็จะเป็นจานนี้ใส่ซอสทัฟเฟิลนะครับอันนี้ก็จะเป็นธรรมดา นะครับผม มาครับผม แต่ข้าวด้งปลาแซลมอนกับข้าวด้งปลาไหล
ครับ
ชอบปลาไหลมากกว่าปลาไหลมันนุ่มแล้วมันหวานหอมอร่อยดี
อันนี้ส่วนตัวเลย
ใช่ ปลาไหลดี ตัวซูชิปลาไหลก็ดี คือสภาพโต๊ะตอนนี้เอาจริงมึงว่าต้องกินกี่คนวะถึงจะเป็นสภาพเนี้ย
6-7 คนขึ้นไปอ่ะ
มันน่าต้องเยอะอยู่นะใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือหลายคนน่ะถามว่าเอาไปยัดไว้ตรงไหนตัวก็ตัวนิดเดียวเองเวลาคนที่มา FC ผมที่มาเจอตัวจริงอ่ะ เขาบอกว่าตัวนิดเดียวเองเอาไปยัดไว้ไหนว่าอะไรเงี้ยนอนแผ่นไปใต้โต๊ะเต็มใต้โต๊ะ <laughs> แฮ่หยอกเล่นครับหยอกเล่นไม่มีนะไม่มีก็กินจริงๆนั่นแหละ อย่าลืมนะครับ มี26สาขา599โน1ตัวนี้นะ กาตะบาระซูชินะครับผมซอสทัฟเฟิล เอาเรื่องอยู่ คำสุดท้ายผม และก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ครับกับการสอนธุรกิจร้านบุฟเฟ่ชาบูชินะครับผมวันนี้ก็กินราคา 599 เนอะแต่ว่าวันนี้ก็กินไปประมาณ 70% นะครับผมประมาณ 70% แต่ว่ายังกินได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะไปกินข้างหลังครับผมไปนั่งกินไก่น็อตจะไปนั่งกินข้างหลังกันต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวไปนั่งกินต่ออย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเมนูพิเศษแบบนี้จัดเต็มที่ชาบูชิเท่านั้นนะครับผมก็มาร่วมกันสอนธุรกิจชาบูชิไปด้วยกันกับผมครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมวันนี้แนทก็ขอตัวไปกินต่อก่อน <laughs> เจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย